สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านครับ ตอนนี้พบกับ ดับสิบล่าง ร้อยห้าสิบงวดครับ รวยเด็กเอ้ยไม่ใช่ กอไก่ไปไหนเนี่ย โอ้ เอ้ยดอเด็กดีนะดอเด็กหายไปไหนเนี่ย ผวนศักดิ์
ครับอาจารย์ มีอะไรครับอาจารย์
ไก่เอาดอเด็กไปไหนเนี่ย
ผมไม่ทราบครับอาจารย์
อ๋อแล้วมันไปไหนเนี่ยรวยเด็กเนี่ย หรือว่าเป็น สิ สิริเอาไปเล่นในป่าเนี่ย สิริ ชอบเล่นดอเด็กหรือเปล่าเนี่ย
อาจารย์ทำไมลงล่ะ สิริชอบดอเด็กนะ มันดูน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋ม
บ้าแล้วสิริ เขาให้มาดูดับสิบล่างกัน มาดูดอเด็กอืม เอาไปเล่นหายเฉิบเลย เหลือแต่ดอสี่เฮ้ยเลขสี่ ขอไปครับทุนผู้ชม ตุนผู้ชมเหรอคุณคุณ เขาจะออกหวยกันแล้วแต่ว่าช่องนี้ ยัง ให้ดูสูตรอยู่ครับ การคำนวณ ดูสูตรนี้สูตรที่สี่ครับรวยเด็ดนะ ถ้ามันเข้าเดี๋ยวสูตรก็จะตามมาครับตอนนี้เราเกริ่นก่อน ว่าดับมันดับ ดับ ตัวไหน นะ หลักสิบ ว่าจะดับตัวไหนครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ที่นี่เป็นห่วงครับ คือที่อื่นก็คำนวณมาให้ไม่รู้เอามาจากไหนแต่ที่นี่มีข้อมูลสถิติ ให้ดูข้อมูลแล้วก็ถ้า ยังไง ก็จะแจกสูตรกันไป ครับ ช่องอื่นก็มาดูได้ครับที่นี่ เราไม่ห่วงครับ แต่เราห่วง ไม่ห่วงแต่ห่วง แล้วก็เอาไปช่วยเหลือคนอื่นได้ครับ อย่าเอาไปเก็บตังค์เขา ให้เก็บที่นี่อย่างเดียว
อาจารย์น่ะ ห้ามคนอื่น ตัวเองเก็บ
ก็อาจารย์มี ก็เน็ต ก็โน่นก็นี่ คนอื่นเขามีแล้วอ่ะ อาจารย์ขอ นิดนิดหน่อยหน่อย
โอเค หยวนหยวนไป
ใจแล้วอาจารย์เราไม่ค่อยเก็บ อืมเปิดไฟ ปิดไฟเอ๊ะยังไงดีกว่า อยู่มืดๆเนี่ย วันนี้อยู่ที่บ้านครับ นี่คือดับ ดับ หลักสิบล่างนะครับคัดทีอัพหวยจะออกเราก็ไม่เกี่ยวครับเดี๋ยวเราทำก่อนหวยออกแล้วเดี๋ยวมาเทียบดูว่ามันดับอยู่ไม่อยู่นะ เอากันตามนี้เลย ดับสามนะงวดที่หนึ่ง ออกแปดเก้า งวดที่สองดับเจ็ด ออกศูนย์หก งวดที่สามดับสามออกศูนย์เจ็ดโอ้ศูนย์หกศูนย์เจ็ด ดีไม่ออกศูนย์แปดนะเนี่ย งวดที่สี่ดับเจ็ดออกหกสองครับ งวดที่ห้าดับหนึ่งออกสี่ห้า งวดที่หกดับสามออกศูนย์สาม บางคนถามมาว่า
อ้าวไหนบอกว่าให้ดับ หลักสิบ ไอ้วิ่ง
เฉยเลยมันไม่ใช่ครับดับคือดับหลักสิบคือดับตัวหน้าใช่ไหม ดับตัวหน้าแต่มันออกตัวหลังนี่คือถูกนะคือวิ่งคือถูกนะครับ อ่า อาจารย์ให้แบบนี้บอกว่าดับสิบล่างนะ สาม
อ้าว ไหนบอกให้ดับ ว่าไอ้วิ่งเอ๊ยยังไงเนี่ย
อาจารย์บอกดับหลักสิบคือดับตัวนี้
แต่แล้วกับอาจารย์เขาไม่ดูให้ละเอียด
ปวนสักฟังครั้งเดียวรู้เรื่องเลย
สิริก็ด้วยอาจารย์ คำเดียวรู้เรื่องเลยอ่ะ อย่าให้มัน พูดซ้ำหลายๆนะอาจารย์ทำอะไรต่อไม่อะไรอีกเยอะแยะเลยอ่ะ โอเคนะคะ
ครับ
ไปต่อแล้วอาจารย์
อ่ะโอเคครับ วันที่เจ็ดครับดับศูนย์หลักสิบออกเจ็ดแปด วันที่สิบดับสองออกห้าศูนย์ครับเนี่ยดูดีๆนะ สูตรของเรานี่ คำนวณจากสูตรจริงๆครับไม่ใช่เอามา เลขมาเรียงมาทำมาพิมพ์เนี่ย อาจารย์ประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์นะครับมันไม่ผิดพลาด ถ้าผิดพลาดสูตรผิดมันก็จะกากบาทบอกว่าผิด fail เนี่ยมันจะว่างไว้ให้ เพราะฉะนั้นอย่าหวั่นใจเลยว่าอาจารย์จะลงให้ผิด อย่าหวั่นเลยดวงใจ เธอหวั่นทำไม เธอ เมื่อใจเธอมีฉัน รักมันต่อกันเสมอ อาจารย์ โอ้กลับกลับลืมไป อาจารย์มัวแต่ครวญเพลงเก่า วันที่สิบหกครับดับ ห้า ออกแปดเจ็ดนะครับ เออมันมืดมืดยังไงก็ไม่รู้นะ
มืดอาจารย์ มามืดอยู่นั่นแหละ
อ๋อมืดกับมืดพูด ผิดอีกแล้ว วันที่ยี่สิบเอ็ดครับดับเก้าออกห้าสามนะ วันนี้คุณผู้ชมคงไม่มีอารมณ์จะฟังนะ เพราะเลขที่แทงไปแล้วนี่ รอลุ้นอย่างเดียว ไม่อยากจะมาฟังเพิ่ม บางคนก็ดีเหมือนกันจะได้ ว่างๆใจเต้นตุบตับตุบตับตุบตับตั้งแต่ส่งเลขแล้ว บางคนก็หนุบหนับหนุบหนับหนุบหนับ
จริงด้วยอาจารย์สิริวิ่งสามไปสิบบาทล่าง ไม่รู้จะลงเหว หรือลงคูกันแน่เนี่ย
ใจเย็นๆ เก็บเองเล่นเองนักเลงพอไม่ใช่เหรอ
จะค่ะอาจารย์
โอเควันที่ยี่สิบห้าครับดับสามหลักสิบ ล่างนะ อ่าออก หกสองครับ บางทีอาจารย์พูดผิดล่างบนแต่ว่าข้อมูลมันจะมีอยู่แล้วครับตามหัวข้อนะ วันที่สามสิบสี่ดับ สิบล่างครับหก ออกสองห้า พยายามหมุนจอให้มันสว่าง ตอนนี้ถ่ายทำเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาที ครับ วันที่สี่สิบดับห้าหลักสิบล่างนะออกสี่ศูนย์ วันที่สี่สิบหกดับสามหลักสิบล่างออกแปดเจ็ด บางคนบอก เฮ้ยน่าเบื่อ มาให้ดูสถิติย้อนหลังมา ไม่อยากรู้มันมีปัญหา สายตาไม่ดีกลัวเลข อย่ามาย้อนอะไรนักนะ บางคนบ่นมันมีกินผึ้งครับให้ดูสถิติแต่บางคนบอกชอบชอบ มันดีบอก เออมันแปลกมันดับได้ยาวขนาดนั้น ยาวเหมือนเจ้าของสูตรหรือเปล่าบางคนบอก อืม มันก็ยาวพอๆกันแหละครับ หมายถึง ความคิดครับ สูตรยาว วันที่ห้าสิบเก้าครับ ดับ สิบล่างสี่ออกสามหนึ่งนะ วันที่หกสิบหกดับสิบล่างเจ็ด ออกสองศูนย์ วันที่แปดสิบครับดับสิบล่างศูนย์ออกหกสอง วันที่เก้าสิบสองดับสิบล่างแปดออกสองเก้าครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ช่องนี้เป็นช่องเน้นสูตร จับคู่เป็นรองครับไม่ค่อยเน้นเพราะ เจ้าของช่องไม่เก่ง เรื่องจับคู่ ผสมพันธุ์ฮ่าฮ่าฮ่า
อาจารย์หัวเราะน่าเกลียด
มันเป็นไปเองครับสิริ ผมก็ว่างั้นอาจารย์หัวเราะบางทีหน้ากระทืบเอาซะแล้วสิไอ้ผวนศักดิ์ ก่อนหวยออกนี่คงจะได้วางมวยกันแน่ เฮ้ยอาจารย์เราเจ๋งไหมอาจารย์เดี๋ยวผมไปให้อาหารไก่ก่อนนะ เมื่อวานไก่กระเทยมันไม่ยอมกินอาหาร มันไปเล่นหวยลาว โดนกิน ทุกรอบเลยอาจารย์ เหรอโอ้ออกไปไปไป วันที่ร้อยยี่สิบสองก็ดับ สิบล่างเจ็ดออกสี่ศูนย์นะ
อาจารย์สิริขอไปเยี่ยวก่อนนะปวดเยี่ยวจังเลย
โอ้ย ไปก็ไปมาบอกทำไม
ก็สิริเป็นคนเปิดเผยอ่ะ
ไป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 เยี่ยวกลางกอกล้วยนี่แหละระวังหนามมันทิ่มนะ ไม่ได้ถางหญ้า เลยพักนี้อาจารย์มัวแต่คิดแต่สูตรหวยอยู่
เจ้าค่ะเดี๋ยวทีจะสิริจะเอา เอากระด้งไปทับไปก่อนนะ
เฮ้ย กระด้งอาจารย์เอาไว้ฝัดกระด้งเปล่าเวลาผิดนัด คนอื่นนัดอาจารย์มาไม่ไม่มาอาจารย์ฝัดกระด้งเปล่าแก้เก้ออยู่นั่นแหละ
นั่นแหละค่ะอาจารย์ได้ได้สิริจะไม่แตะต้องเลยอ่ะ
โอเคไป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 เยี่ยวข้างคูน้ำนั่นไป วันที่ร้อยสี่สิบแปดครับสิรินี่น่ารำคาญเหมือนกันนะบางทีนะเนี่ย ดับหกหลักสิบล่างออกแปดสองครับ วันที่ร้อยห้าสิบดับสี่ สิบล่างนะนี่ ออกสามหกนะ วันที่ร้อยห้าสิบเอ็ดครับดับสิบล่างศูนย์ zero cut ที่ดาว นะ waiting for result แน่แน่ รอผลออกครับบ่ายสี่โมงก่อน สี่โมงเย็นวันนี้ครับ
เฮ้ยสบายตัวฉี่เสร็จแล้วอาจารย์
โอ้ยไปล้างก่อนดิไป โอเคครับ อย่ารำคาญสิรินะครับ เธอมาหาที่พึ่งอันสงบเยือกเย็นที่นี่ หนีความวุ่นวายจาก Google มานะครับ วันๆถูกจิกหัวใช้ คนนั้นเรียกคนนี้เรียกเรียกพร้อมกันรถไฟชนกัน สิริเวียนหัวบางทีอ่านผิดอ่านถูกบอกผิดบอกถูกโดนด่าทั้งวัน ทั่วโลกเรียกใช้แต่สิริ มันก็น่าเห็นใจนะครับ ให้เธอมาพักพิงอยู่ที่นี่ ดูมืออาจารย์นี่เนี่ย เป็นนี่ โอ้โห ตอนบรรยายมันจิกเอาจิกเอา ปากกา ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ดูสูตรไอ้ดีครับเรามีข้อมูลเองนะ เราเห็นกับตามีที่มามีที่ไปแต่ไปแล้วไม่รู้จะไปถึงจุดหมายปลายทางหรือเปล่าครับ บางจุดล้มกระม่อมตีลังกาอยู่กลางทางนะครับบางสูตรก็ถึงเส้นชัยก็เป็นคนดีของสังคมนะครับบางสูตรก็พาลงเหว พาผู้โดยสารบาดเจ็บ หลายร้อยหลายพันครับนี่คือสัจธรรมแห่งชีวิตครับ เจ้ามือเขาก็หวังเขมือบเรา เราก็หวัง งับเจ้ามือ ใครจะงับโดนจุดไหนก็ว่ากันไปครับ งับตัวเดียวอันเดียวอุ๊ย
อาจารย์ ตัวเดียวอันเดียวมันอะไรอ่ะ
ตัวเดียวคือวิ่งไงไม่ใช่งับอันเดียว ฟังให้มันจบก่อนบ๊ายบายก่อนดีกว่าเดี๋ยวมีเรื่อง สวัสดีครับคุณผู้ชม